คุณกำลังฟังพอดแคสต์ Satun Assembly of God ข้อคิดพลังใจ อ่านโดยมนสิการมาประเสริฐ
สามสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นคล้ายคลึงกับสมัยของโนอาห์ โลกที่โหดร้าย ผู้ชอบธรรมที่หลงเหลือเพียงน้อยนิด และการเปลี่ยนแปลงที่รวดเร็ว ในลูกาบทที่ สิบเจ็ด พระเยซูทรงให้คำอธิบายชัดเจนเกี่ยวกับช่วงเวลาสิ้นยุคแก่สาวกของพระองค์ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งช่วงเวลาก่อนการถูกรับขึ้นไป พระองค์บอกแก่สาวกผู้ติดตามของพระองค์ว่าพวกเขาจะต้องเผชิญกับสิ่งใด และจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างในโลกใบนี้ ในสมัยของโนอาห์ เหตุการณ์เคยเป็นมาแล้วอย่างไร ในสมัยของบุตรมนุษย์ก็จะเป็นไปอย่างนั้นด้วย ลูกาบทที่ สิบเจ็ด ข้อ ยี่สิบหก กล่าวอีกนัยหนึ่ง พระเยซูกำลังตรัสว่า เช่นเดียวกับในสมัยของโนอาห์ ก่อนเกิดมหาอุทกภัย ก่อนที่เราจะกลับมาก็จะเป็นเช่นนั้น คุณจำได้ไหมว่า เคยเป็นอย่างไรในสมัยของโนอาห์ พระเยซูเตือนเราแล้วว่า พวกเขากินและดื่ม สมรสกัน และยกให้เป็นสามีภรรยากัน จนกระทั่งถึงวันนั้นที่โนอาห์เข้าไปในเรือใหญ่ และน้ำมาท่วมล้างผลาญพวกเขาจนหมดสิ้น ในสมัยของโลทก็เป็นเหมือนกัน เขากิน ดื่ม ซื้อขาย หว่านปลูก ก่อสร้าง แต่เมื่อถึงวันนั้นที่โลทออกไปจากเมืองโสโดม ไฟและกำมะถันก็ตกจากฟ้ามาเผาผลาญพวกเขาจนหมดสิ้น ในวันที่บุตรมนุษย์จะมาปรากฏก็เป็นเหมือนอย่างนั้น พระธรรมลูกาบทที่ สิบเจ็ด ข้อ ยี่สิบเจ็ด ถึง สามสิบ คนจะซื้อจะขาย พวกเขาจะช้อปปิ้ง คู่รักจะแต่งงานกัน พวกเขาจะเข้าร่วมงานปาร์ตี้ ปลูกต้นไม้และสร้างบ้าน พวกเขาจะเริ่มต้นธุรกิจและวางแผนสำหรับอนาคต แล้วจู่ๆ ทุกอย่างก็เปลี่ยนไปอย่างกระทันหัน นอกเหนือจากการใช้ชีวิตตามปกติของผู้คนบนโลก เพื่อไปพบจุดจบที่ไม่คาดฝัน ยังมีความคล้ายคลึงกันอีกสามประการ เหมือนดังในยุคสมัยของโนอาห์ หนึ่ง โลกที่ผิดศีลธรรมและเต็มไปด้วยความรุนแรง พระคัมภีร์กล่าวว่าโลกเสื่อมทรามและเต็มไปด้วยความรุนแรง ก่อนที่พระเจ้าจะทรงส่งน้ำท่วมใหญ่ลงมา มีเพียงโนอาห์ที่ดำเนินชีวิตกับพระเจ้า พร้อมกับคนเพียงไม่กี่คนที่เชื่อ และเดินตามแนวทางความเชื่อเดียวกันกับเขา คนทั้งโลกเสื่อมทรามไปเฉพาะพระพักตร์ของพระเจ้า และแผ่นดินก็เต็มด้วยความโหดร้าย พระเจ้าทอดพระเนตรแผ่นดินก็ทรงเห็นว่าเสื่อมทราม เพราะมนุษย์ทั้งหมดประพฤติตนเสื่อมทรามบนแผ่นดิน พระเจ้าจึงตรัสแก่โนอาห์ว่า เราจะให้มนุษย์และสัตว์ทั้งปวงสิ้นสุดต่อหน้าเรา ด้วยเหตุว่าแผ่นดินโลกเต็มไปด้วยความโหดร้าย เพราะการกระทำของมนุษย์ ดูเถิด เราจะทำลายพวกเขาพร้อมกับแผ่นดินโลก ปฐมกาลบทที่หก ข้อสิบเอ็ด ถึงสิบสาม ผมไม่จำเป็นต้องโน้มน้าวให้คุณเชื่อว่าโลกของเราเต็มไปด้วยความรุนแรง เพราะจากอัตราสถิติการฆาตกรรมที่พุ่งสูงขึ้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ไปจนถึงจำนวนการก่ออาชญากรรม และสงครามที่กำลังระเบิดขึ้นในยูเครน รวมทั้งหลายๆพื้นที่ในขณะนี้ ก็ทำให้เราเห็นภาพที่ชัดเจนพอแล้วว่า โลกของเรากำลังอยู่ในระดับที่เลวร้ายเพียงใด พวกคุณทราบและเห็นมันอยู่ทุกวัน สิ่งที่คุณต้องทำคือใส่ใจกับมัน สอง ผู้ชอบธรรมที่หลงเหลือเพียงน้อยนิด แม้จะมีความรุนแรงและการผิดศีลธรรมในสมัยของโนอาห์ แต่คนที่ชอบธรรมซึ่งมีชีวิตอยู่เพื่อพระเจ้ายังคงมีอยู่ โนอาห์ดำเนินชีวิตกับพระเจ้า และสมาชิกในครอบครัวของเขาก็เช่นกัน และนั่นเป็นเหตุให้ความเชื่อแท้ในพระเจ้ายังคงหลงเหลืออยู่จนถึงทุกวันนี้ คุณคงเคยเห็นข่าวหรือบทความเกี่ยวกับจำนวนผู้เชื่อที่เข้าร่วมคริสตจักรซึ่งกำลังลดลงอย่างมาก หรือผลสำรวจที่แสดงให้เห็นว่าประชากรคริสเตียนในสหรัฐลดลงอย่างต่อเนื่องในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมานี้ แม้ว่าจะมี หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ ของคนอเมริกันที่ยังคงเรียกตนเองว่าเป็นคริสเตียน แต่พวกเขาทั้งหมดนี้จะได้รับความรอดหรือไม่ หลายคนระบุตัวเองว่าเป็นคริสเตียน เพียงเพราะพวกเขาเติบโตขึ้นมาในครอบครัวคริสเตียน หรือเพียงเพราะพวกเขาเคยไปร่วมกิจกรรมในคริสตจักรปีละครั้งสองครั้งเท่านั้น มีเพียง ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของชาวอเมริกันที่ไปเข้าร่วมคริสตจักรเป็นประจำ มีรายงานว่าพวกเขาไปโบสถ์อย่างน้อยหนึ่งหรือสองครั้งต่อเดือน และยังมีคนบางส่วนที่เข้าร่วมคริสตจักรออนไลน์ทุกสัปดาห์ นอกจากนี้ยังมีชุมชนที่สมาชิกอธิษฐานเผื่อกัน แบ่งปันซึ่งกันและกัน และพยายามตอบสนองความต้องการของกันและกัน เราจึงเห็นได้ว่าแม้ในวันที่มืดมน แต่ผู้ชอบธรรมก็ยังคงมีหลงเหลืออยู่ ผมขอบคุณพระเจ้าสำหรับสิ่งนี้ สาม คนชอบธรรมจะถูกเอาออกไป แต่คนชอบธรรมที่หลงเหลืออยู่นั้นไม่ได้อยู่ที่นี่อย่างถาวร ดังวันที่โนอาห์และครอบครัวเข้าไปในเรือ และประตูก็ถูกปิดลง ในอนาคต เสียงแตรจะดังขึ้น และการถูกรับขึ้นไปจะเกิดขึ้นภายในชั่วพริบตา เมื่อนั้นผู้ชอบธรรมจะหายไป พระคัมภีร์ไม่ได้บอกรายละเอียดมากมายนักเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อประตูเรือโนอาห์ถูกปิด ฝนตกเมื่อไหร่ น้ำท่วมเริ่มสูงขึ้นหรือไม่ หรือมันยังแห้งอยู่ รายละเอียดเหล่านั้นไม่ได้ถูกบันทึกไว้เป็นข้อความที่ชัดเจน แต่เมื่อน้ำเริ่มท่วม คุณอาจพอนึกออกว่าต้องมีคนขอร้องให้ได้ขึ้นเรือ แต่จะไม่มีเวลาสำหรับสิ่งนั้นอย่างแน่นอน ในช่วงเวลาแห่งการถูกรับขึ้นไป เพียงชั่วพริบตา ผู้คนจะไม่มีเวลาเพียงพอที่จะกลับใจ ไม่มีเวลาเพียงพอที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิต เพื่อทำสิ่งที่ผิดให้ถูกต้อง พวกเขาจะไม่มีเวลาที่จะมอบชีวิตของเขาให้กับพระคริสต์ ด้วยเหตุนี้จึงเป็นสิ่งสำคัญมากที่เราจะต้องเข้าใจคำพยากรณ์เกี่ยวกับยุคสุดท้าย และเตรียมความพร้อมของเราสำหรับการเสด็จกลับมาของพระเยซูอยู่ทุกเมื่อ ซึ่งไม่ได้หมายความว่าเราต้องสมบูรณ์แบบ เพราะเรารอดโดยพระคุณ ไม่ใช่ด้วยการประพฤติ ในไม่กี่วินาทีหลังจากการถูกรับขึ้นไป โลกก็จะไม่มีคริสเตียนเหลืออยู่ คุณนึกภาพออกไหม ในฉับพลัน หลายสิ่งหลายอย่างที่เราเคยมองข้ามนั้นจะหายไป จะไม่มีการเทศนาเกี่ยวกับความบาปและการกลับใจอีกต่อไป ไม่มีใครเหลือสักคนเดียวที่จะเชื่อว่าพระคัมภีร์เป็นอำนาจสูงสุดสำหรับความเชื่อและชีวิต จะไม่มีใครในโลกนี้ที่จะนำผู้อื่นมาสู่พระคริสต์ยกเว้นแต่ทูตสวรรค์ วิวรณ์บทที่สิบสี่ กับพยานทั้งสอง วิวรณ์บทที่สิบเอ็ด และผู้เชื่อที่เพิ่งกลับใจใหม่ วิวรณ์บทที่สิบสาม และบทที่ยี่สิบ โลกจะเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง ทุกอย่างจะเปลี่ยนไป อาคารโบสถ์จะว่างเปล่า คนชอบธรรมจะหายไป และส่วนที่เหลือจะถูกทิ้งไว้เบื้องหลัง เป็นเรื่องน่าอัศจรรย์ใจสำหรับผม กับสิ่งที่พระคัมภีร์ได้กล่าวไว้อย่างชัดเจน เกี่ยวกับการเสด็จกลับมาของพระเยซู ซึ่งตรงกับในยุคของพวกเราพอดีว่า ผู้คนจำนวนมากจะดำเนินชีวิตอยู่ในความบาปและการกบฏ โดยไม่สนใจอนาคตแม้แต่นิดเดียว พวกเขาอาจดูฉลาดและเท่ในตอนนี้ แต่เช่นเดียวกับในยุคสมัยของโนอาห์ อนาคตของพวกเขานั้นมืดมนมาก ผู้ไม่เชื่อเหล่านี้จะต้องเผชิญกับความทุกข์ยาก โลกจะเปลี่ยนกลายเป็นนรกบนดินอย่างแท้จริง เวลาของพวกเราในยุคนี้คล้ายกับยุคสมัยของโนอาห์เป็นอย่างมาก เหมือนดังที่พระเยซูตรัสไว้ว่าจะเป็นเช่นนั้น ในช่วงเวลาก่อนที่พระองค์จะเสด็จกลับมา พระองค์ทรงเตือนเราเพื่อให้เราเตรียมตัวให้พร้อม ผมพร้อมแล้ว คุณล่ะ พร้อมหรือยัง แปลและเรียบเรียงจากบทความของอาจารย์จิมมี่ อีแวนส์